นี่ก็เป็นผลงานการติดตั้ง ผนังโฟมนะครับ เราใช้เวลาประมาณสามวันกับช่างพึ่งเคยทำผนังโฟมครั้งแรกในชีวิต ก็มีช่างสองคนลูกมือหนึ่งคนคอยตัดคอยช่วยหยิบช่วยยกนะครับสามวันเราก่อได้ประมาณสักเกือบหนึ่งร้อยตารางเมตรนะฮะ เกือบหนึ่งร้อยตารางเมตรก็ถือว่าเป็นความเร็วที่น่าประทับใจทีเดียว ครับแล้วก็เมื่อฉาบแล้วเนี่ยความแข็งแรงความ คงทนก็ไม่ได้แพ้ผนังอิฐผนังปูนนะครับที่มันเร็วได้ขนาดนี้เพราะว่าเราสามารถก่อสูง ขึ้นไปได้เลยแผงเดียวเต็มๆไม่ต้องรออิฐ แล้วก็ปูนก่อเพื่อให้มันแห้งแล้วทำทีละชั้นทีละชั้น แล้วเวลาเราขึ้นหน้าต่างนะครับเราก็ไม่ต้องเสียเวลาในการตั้งเสาเอ็นทับหลัง ทับบนทับล่างถือว่าเร็วมากทีเดียวครับ ตั้งผนังก็ขึ้นหน้าต่าง เสร็จเลยครับ